คุณแม่กับน้องแป้งจิ๋วจะชวนมาปลดทุกข์ในงานสุขาพาสุขที่ซีคอนบางแคกันค่ะ
ไป กับแป้งจี
ภายในงานเขามีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะคะ ที่น้องแป้งจิ๋วเล่นอยู่คือเกม Shooting Me นักแม่นโถ ฉีดชำระฉีดให้ดีฉีดให้โดน เราไปต่อกันที่เกม The Head ศึกกระแทกโถมาทุบทำลายสิ่งสกปรกกันค่ะ
Hit
และนี่คือเกม Duck Fisher ตกเป็ดเสี่ยงทายหงายกาบลุ้นแต้มไม่พอเราไปต่อกันที่ห้องปลดเศร้าปล่อยเสียงส่งเสียงระบายอารมณ์กันค่ะ
ยัง
จุดต่อไปคือส่องสุขกระจกส่องความสุขยิ้มก่อนเขียนและนี่เลยค่ะ
ค่ะ และ
Fortune Paper ทิชชู่เสียงทายเขย่าแปรงหาเลขที่ใช่สู่คำทำนายที่ชอบและสุดท้ายมาหาทางออกที่จุดนี้เลยค่ะ
และ
What the Door สัมผัสความตื่นเต้นด้วยการเลือกห้องทางออกเข้าไปอาจจะเจอม่านน้ำแป้งกลิ่นเสียงหรือลมได้นะคะภายในงานมีจุดถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ
คะ
แล้วกิจกรรมก็สนุกมากเลยค่ะ มากันนะคะที่งานสุขาพาสุขตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ซีคอนบางแคค่ะ